สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ยามเช้ามาก9โมงกว่าๆนะคะ เรามาถึงที่ บางบอนนะคะ ก็จะแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยเลื่องชื่อมากนะคะ ตามไปดูนะคะ แล้วเป็นลำตะคองด้วยเห็นไหม เราจะต้องเดินไปอีก1กิโล ไปเลยค่ะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะนาวสด โอ้โหเขาบอกว่าคนเยอะมากแล้วต้องเดินไปอีกนานอีก1กิโลไปเดินกันค่ะ เดินไปหิวไปร้องไห้ไปเปล่าเพราะเราต้องมาเดามาสุ่มเอานะคะว่าร้านเนี้ยเขาเปิดหรือเปล่าเพราะว่าแมวเหมียวมาเช้า ก็มาดูนะคะว่าจะยังเปิดไหมถ้าเปิดก็จะรีวิวมาฝากนะคะรอกันหน่อยนะจ๊ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก อุ๊ยมีฉลอมด้วยเหมือนเป็นฉลอมตกปลาเนาะ น่าจะใช่ค่ะฉลอมตกปลา เออไกลจริงไกลจริง ทีนี้ก่อนจะถึงร้านนี้นะคะ อาจจะเป็น ความสวยงามของต้นไม้เนาะเรามาดูต้นอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าโอ้โฮใหญ่มาก นี่ค่ะ สาธุอ๋อเป็นต้นไทรอุ๊ยต้นไทรสวยมาก ใหญ่ด้วยโอ๊ยถึงร้านแล้ว Oh my god โอ้สีสันธรรมชาติ นี่นะคะที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้ อุ๊ยถึงแล้วถึงแล้ว นี่ค่ะราคาตามนี้เลย แต่ก็ยังติดใจต้นไม้อยู่ ถึงแล้ว อร่อยไหมเด็กๆโอ้โฮการันตีด้วยอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ้วนอร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก <laughs> นี่กลุ่มแฟนฉันมีแจ็คด้วยในน้อยหน่าคนไหนน้อยหน่า คนนี้คนนี้แจ็ค น้อยหน่าคนนี้น้อยหน่านี่ โอ้โฮรู้จักแฟนฉันไหมลูก รู้จักใช่ไหม ใคร เคย
รู้จักครับแต่ไม่เคยดู
อ๋อรู้จักแต่ไม่เคยดูแล้วก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยไหมครับ โอ้โฮการันตีเลยหนูอยู่แถวไหนลูก อยู่แถวไหน
อยู่แถวนี้ครับ
อยู่แถวนี้แล้วก็เดินมากินอ๋อคนเยอะไหมแขกเยอะไหมที่นี่
เนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ย
อาอยู่ด้านหลังอืม อาเรามากับผู้ช่วยตากล้องด้วยนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรมครับผม
ชื่อเฟรมเดี๋ยวลองชิมดูนะว่าอร่อยไหมเอ
ได้ครับผมได้
อ ตอนนี้นะคะเราก็ออเดอร์ไปแล้วนะคะบะหมี่ต้มยำบะหมี่เหลืองนะคะ ก็ดูซิว่าจะอร่อยแค่ไหนเพราะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เข้ามาทาน แต่กลุ่มแฟนฉันการันตีแล้วว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอดูมาแล้วจะอร่อยแค่ไหน นักรีวิวมาเอง <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาประชิดติดตัวกับแม่ค้าเลยค่ะ ทั้งสวยและทั้งหล่อเลยนะคะ เพราะความที่เราอะหิวด้วยแล้วก็อยากรู้ว่าอร่อยจริงไหม แม่ค้าบอกเธอทำไมมาเร็วจังใช่ไหมเร็วเกินไปหรือเปล่า นี่โอ้ my god โอ้ my god โอ้นี่มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นปลา แล้วก็มีหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อถัดไปที่กำลังทำ ได้ยินแว่วๆไหมคะบอกว่ามันมีไข่ด้วย อ๋อ นี่เป็นเทคนิคของเขาเลยนะเขาเรียกว่าไข่ดาวน้ำเนาะ เออ เทคนิคเลยจ้า ในระหว่างที่รอพ่อค้านะคะ ตอนนี้รอไข่ดาวน้ำนะคะ รออยู่ อยากจะลองชิมแล้ว อร่อยก็ว่าอร่อย ไม่อร่อยก็ว่าไม่อร่อยเลยล่ะค่ะ ตรงๆเลยล่ะค่ะ ก่อนเราจะได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็ได้ทานน้ำ signature ที่ร้านก็จะมีน้ำเก๊กฮวย แล้วก็น้ำชาดำ ชาดำเย็น แล้วก็มีน้ำอัดลม แต่เขาบอกว่าน้ำเก๊กฮวยอร่อย แต่เราสั่งชาดำ เอ๊ะ ยังไงวะ บะหมี่มาแล้วนี่อุ้ยหน้าตาโคตรแซ่บ บอกเลยว่าโคตรแซ่บนะคะ พี่ตั้มนี่คนขับรถพามา ไอ้นี่ก็นั่งหลับเป็นเพื่อน <laughs> มาเรามาเปิดพิสดารกันดีกว่า อร่อยมาก เขาบอกว่าให้ชิมก่อนปรุงนะครับ เพราะหน้าตามันรสจัดมาก กลิ่นมะนาวสด อร่อยมาก ถึงเครื่องอ่ะแต่เราสั่งบะหมี่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะแล้วเราก็เกิดเป็นลูกคนจีนนี่มันลำบากเนาะต้องกินตะเกียบ
รอฝั่งโอเคขอบใจนะที่ให้
อร่อยจริง ไม่เสียแรงเดินมาไกล จะบอกว่าเยี่ยมมาก อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูหน้าตากันอีกทีนะ โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ แมวเหมียวก็ขอปิดจ็อบแค่นี้ก่อน แต่บอกเลยว่าการันตีว่าอร่อยจริง ๆ นะคะ ดูหลักคนชิมนะคะ นี่ แก๊งแฟนฉัน เดี๋ยวขอแก๊งแฟนฉันอีกหน่อย โอเคค่ะ บ๊ายบาย กินต่อกินต่อของเราก็ต้องเบิ้ลนะจ๊ะ